สวัสดีค่ะ เนย BNK48 ค่ะ ขอเชิญแฟนคลับทุกคนนะคะ มากด subscribe ช่อง Dailynews Live_TH นะคะ Dailynews เขาจัดความสะดวกสบายมาให้ขนาดนี้แล้ว ใครไม่กดระวังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ @transport ทาง YouTube Dailynews Live-TH ทุกวันพุธเวลา 11 โมงครึ่งถึงเที่ยง วันนี้รายการ @transport จะพามาสำรวจมาตรฐานของถนนในกรุงเทพมหานคร เพื่อทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยทางถนน ตามคำแนะนำขององค์การสหประชาชาติ และองค์การอนามัยโลกที่ให้ใช้ดาวเป็นเกณฑ์มาตรฐาน และถนนอโศกมนตรี เป็นหนึ่งในถนนที่ได้รับทุนจากมูลนิธิบลูมเบิร์กประเทศสหรัฐอเมริกา โดย IRAP ได้ประเมินถนนเส้นนี้ให้มีระดับได้มาตรฐานแค่ 2 ดาว และอนาคตต้องปรับปรุงถนนเส้นนี้ให้มีมาตรฐานดาวที่สูงขึ้น
กรุงเทพมหานครเป็นหนึ่งใน 10 เมืองที่ได้รับเลือกจากมูลนิธิบลูมเบิร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เข้าร่วมโครงการความคิดริเริ่มเพื่อความปลอดภัยทางถนนทั่วโลก เป็นระยะเวลา 5 ปี ในระหว่างปีพุทธศักราช 2558 ถึงปี 2562 โดย IRAP หรือ International Road Assessment Program ได้เข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบถนน โดยมีถนน 3 แห่งที่ IRAP เข้ามาตรวจสอบความปลอดภัย ได้แก่ถนนอโศกมนตรี ถนนสีลม และถนนเยาวราช โดยให้มาตรฐานความปลอดภัยของถนนเป็นสัญลักษณ์ของดาว ซึ่งถนนที่มีความปลอดภัยต้องได้มาตรฐาน 3 ดาวขึ้นไป สำหรับมาตรฐานของถนนปลอดภัยต้องประกอบไปด้วย ผู้ใช้รถยนต์ คนเดินเท้า ผู้ใช้รถจักรยาน ใช้แล้วปลอดภัยค่ะ
ในแต่ละถนน 100 เมตร เราจะมีการประเมินตัวแปรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับในด้านของการจราจรและการขนส่ง ไม่น้อยกว่า 50 ตัวแปรครับ ซึ่งตัวแปรต่างๆ เหล่านี้นะครับ เมื่อเข้าไปในแบบจำลองเข้าไปในประมวลผลในระบบของ IRAP แล้ว จะสามารถสะท้อนออกมาเป็นผลลัพธ์อยู่ที่เป็นค่าของดาวนะครับ เราจะเรียกว่าระบบตรงนี้เป็น Star Rating นะครับเพราะฉะนั้นการให้คะแนนแบบดาวตรงนี้ 5 ดาวก็คือถนนหรือส่วนของถนนที่มีความปลอดภัยสูงสุด มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุดนะครับถนนที่มี 1 ดาว ก็แปลว่าถนนเส้นนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุที่ค่อนข้างสูงนะครับโดยทั่วๆไปเราต้องการที่จะยกระดับถนนเนี่ยให้มีระดับคะแนนตั้งแต่ 3 ดาวขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นในมุมมองของผู้เดินเท้า ในมุมมองของผู้ที่ใช้จักรยาน ในมุมมองของผู้ที่ใช้จักรยานยนต์ หรือว่าในมุมมองของผู้ที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวก็ตามนะครับ ซึ่งการประเมินตรงนี้เนี่ยสามารถทำให้ทราบได้ว่าณปัจจุบันนะครับระดับคะแนนของเราเป็นเท่าไหร่ นอกเหนือจากนี้ครับการใช้ IRAP ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราทราบถึงมาตรการที่เหมาะสมในมุมมองของเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับว่าเมื่อเราต้องการยกระดับถนนอย่างเช่น 1 ดาวไปเป็น 2 ดาวหรือไปเป็น 3 ดาวแล้ว เราควรจะต้องมีการใช้มาตรการในเชิงของวิศวกรรมอะไรบ้าง ที่จะมีความคุ้มค่ามีความคงทนมากที่สุด
ปัจจุบัน IRAP ได้ปรับปรุงถนนอโศกมนตรี จนได้มาตรฐาน 2 ดาว พบว่าการใช้รถยนต์มีความเสี่ยงอุบัติเหตุ 70% คนเดินเท้า 90% ทั้งนี้เมื่อปรับมาตรฐานถนนให้เพิ่มขึ้นถึง 1 ดาว จะลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุได้ครึ่ง 50% IRAP ได้ปรับปรุงถนนอโศกมนตรี โดยตีเส้นซิกแซกเพื่อชะลอความเร็ว ใช้ barrier พลาสติก ติดตั้งบนเกาะกลางถนน เพื่อป้องกันการกลับรถบนเกาะกลางถนน และยังป้องกันไม่ให้แฮนด์รถจักรยานยนต์เกี่ยว barrier ล้ม หากใช้ barrier เหล็กถาวร นอกจากนี้ยังติดตั้งรั้วเหล็กบนทางเท้า เพื่อป้องกันคนเดินข้ามถนน และติดตั้งเสาเหล็กเพื่อป้องกันจักรยานยนต์ขึ้นมาใช้ทางเท้า ตีเส้น rubber stick ซึ่งเป็นเส้นขวางสีขาวบนพื้นถนนเพื่อให้ขับช้าลงค่ะ สำหรับถนนอโศกมนตรี หากจะได้มาตรฐานระดับดาวที่สูงขึ้น ต้องจำกัดความเร็วของรถยนต์ ซึ่งประเทศไทยยังใช้ความเร็วในเขตเมือง สูงกว่าหลายประเทศคือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บ และเสียชีวิตรุนแรงขึ้น หากเกิดการชนเกิดขึ้น ขณะเดียวกันหากไม่สามารถแก้ไขกฎหมาย ต้องมีระบบทำ street climbing กำหนดความเร็วของถนนให้เหมาะสมกับถนน โดยต้องต่ำกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือการทำนวัตกรรมให้รถขับช้าลง เช่น การไดเอทถนน ทำให้ถนนแคบลง เพื่อให้ขับช้า กำหนดทางเดินข้ามให้ชัดเจน กำหนดจุดเข้าออกให้ชัดเจน เช่นเดียวกับการใช้ถนนร่วมกันของรถจักรยานยนต์ และรถยนต์มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ เพราะรถใช้ความเร็วต่างกัน อย่างไรก็ตามการทำเลนจักรยานยนต์ในกรุงเทพอาจทำได้ยากค่ะ เพราะสภาพของถนนมีพื้นที่น้อย จึงต้องบริหารจัดการใช้ถนนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และควรส่งเสริมให้คนใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากกว่ารถยนต์ส่วนบุคคล องค์การสหประชาชาติหรือ UN ตั้งเป้าว่าในปีคริสตศักราช 2030 75% ของการเดินทางนานาประเทศ ต้องเดินทางบนถนนที่มีความปลอดภัยในระดับ 3 ดาวขึ้นไป ขณะนี้แต่ละประเทศก็มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นประเทศอังกฤษกำหนดนโยบายว่า 90% ของการเดินทางต้องเดินทางบนถนนที่มี Star Rating นั่นก็คือ 3 ดาวขึ้นไป ในปีคริสตศักราช 2030 ประเทศมาเลเซียกำหนดว่า 75% ของการเดินทางบนถนนต้องได้มาตรฐาน 3 ดาวขึ้นไป ในปีคริสตศักราช 2020
วันนี้รายการ @transport หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้าทาง YouTube Dailynews Live_TH ทุกวันพุธเวลา 11 โมงครึ่งถึงเที่ยง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ